เนี่ยสปอตไลท์ Forza Gen หนึ่งนะครับ มัน ของ MOTOWOLF หกดวง สามสิบหกวัตต์นะครับ ตัวนี้มีสาม step นะ เดี๋ยวให้ดูกัน
เดี๋ยวสวิตช์
ได้ประมาณนี้ step ที่หนึ่งไฟนิ่ง เปิดปิดอีกรอบหนึ่งเป็น step ที่สอง นี่กระพริบนี่ครับ ต่อไป step ที่สาม step ที่สาม แบบมาก
นี่คือไฟธรรมดานะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดสปอตไลท์นะครับ อ้าว เปิดแล้ว step แรก สว่างมากครับ ฟืด ดูนะครับ มาดู step ที่สองครับ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ มันจะกระพริบแบบนี้ นี่ครับ step ที่สอง ต่อไป step ที่สาม ปิดสวิตช์ นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ ปึ๊บ step ที่สาม ประมาณนี้นะครับ แสบตามาก ปิดครับ ปึ๊บ แบบนี้ดีกว่า ของเราก็จะกดลงนะ ปลอดไลท์แล้วกดลงพื้นนะ ไม่ให้แยงตา ดูนะ ปิดนะ นี่ ฟืบ เปิดตึบ